ไรอัลพร้อมเปย์เปย์เรื่องอีหยังจังใดเดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้รวมถึงนะครับพี่น้องครับ วันอาทิตย์นี้มีนัดกับไรอัลกาจบัณฑิตนี่จะเป็นที่แรกรายการแรกนะครับ ที่นะครับได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังนะครับ งานคอนเสิร์ตของน้องไรอัลอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องครับน้องไรอัลจะออกมาเล่าหมดเปลือกนะครับพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี ไอดง เอ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวโด่งในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช็คเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับหลังจากที่กลับมาจากกรุงกลับมาจากต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะขออภัยครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโด่งมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับได้ทำงานเต็มระบบนะครับได้กลับมาทำเหมือนเดิมอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับทำในสิ่งที่เรารักเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องครับเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเราครับพี่น้องครับตามที่บ่าวโด่งได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับหลายผู้หลายคนได้เห็นโมเดลหล่อๆโมเดลเท่ๆของน้องไรอัลกาจบัณฑิตและน้องไรอัลได้ โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลไว้แบบนี้เลยครับพี่น้องครับเพิ่นบอกร้านได้เฮ็ดได้ขนาดนี้ ยอมจ่ายเพิ่นว่าพี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับ ทั้งหล่อทั้ง smart นะครับพี่น้องครับนี่เป็นภาพจาก เอ ไอ นะครับหลายผู้หลายคนก็มีบ่าวโด่งก็มีคือกันพี่น้องครับล่าสุดนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องไรอัลนะครับคุณเอกชัยนะครับที่ได้เฮ็ดโมเดลภาพจำลองนะครับส่งมาให้บ่าวโด่งนะครับต้องขอบพระคุณไว้ณที่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งนะครับเห็นตัวอย่างจากหลายๆคนแล้ว อุ่นใจดีใจพี่น้องครับเห็นแบบ บางคนก็ได้เอาภาพที่ใกล้ชิดภาพที่กอดน้องไรอัลไปเฮ็ดโมเดลเนาะและอีกหนึ่งคนสำคัญคือไรอัลกาจบัณฑิตเมื่อวานนี้เพิ่นได้ลงพี่น้องครับและเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนี้ไว้นะครับพี่น้องครับเออผมเชื่อนะครับว่ามี เอฟ ซี ทำให้แน่นอนนะครับพี่น้องครับโดยไม่คิดแม้แต่บาทเดียวด้วยนะครับผมเชื่อว่าเป็นแบบนี้เพราะ เอฟ ซี น้องไรอัลน่ารักกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเอาอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับพี่น้องครับซึ่งเมื่อเช้านี้บ่าวโด่งได้คลิปไปแล้วบางส่วนบางตอนนะครับแต่เป็นคลิปสั้นนะครับอืม เกี่ยวกับงานของน้องไรอัลนะครับซึ่งน้องไรอัลได้รับเกียรตินะครับเออได้ร่วมงานกับทางรายการคุณพระช่วยวันอาทิตย์นี้เวลา สิบโมงนะครับซึ่งในรายการน้องไรอัลจะมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับอย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้นะครับเกี่ยวกับ คอนเสิร์ต นะครับที่ผ่านมาคอนเสิร์ตดิไรอัลหลายผู้หลายคนเห็นเบื้องหน้าแล้วแต่นะครับพี่น้องครับผมว่าเบื้องหลัง เจาะลึกมีอะไรสนุกยิ่งกว่านั้นมีอะไรตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นนะครับพี่น้องครับเพราะเบื้องหน้านี่คือเป็นการทำตามสคริปต์นะครับเออแต่เบื้องหลังนี่พี่น้องกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะนะครับมาเป็นดิไรอัลคอนเสิร์ตนะครับเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังแน่นะครับรู้กันนะครับในวันอาทิตย์นี้เวลา สิบโมงตื่นมาเปิดหน้าจอทีวีรอเลยครับช่อง Workpoint เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเฝ้า ไปติดตามไปให้กำลังใจน้องไรอัลเช่นเดิมนะครับน้องไรอัลจะมาพูดถึงประเด็นไหนบ้างอะไรยังไงนะครับพี่น้องครับเพราะคอนเสิร์ตนี้มีตั้งสองรอบนะครับพี่น้องเนาะเออและนะครับฝากเตือนกันไว้อย่าลืมนะครับปลายปีพี่น้องครับช่วงคริสต์มาสนะครับ meeting น้องไรอัลนะครับโต๊ะจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฝ้าติดตามไว้ทางยุคข้าวเรคคอร์ดนะครับเปิ่นจะออกมาชี้แจงออกมาประกาศเมื่อไรเราจะได้รู้ทันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้สั้นๆสั้นนี้แล้วครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถือบ่ควรตะคุกตะคักไปบ้างเพราะเพิ่งเริ่มนะครับพี่น้องครับเออเพิ่งกลับมาทำอย่างเต็มรูปแบบอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโด่งคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะเออมีโอกาสนะครับ จะได้ไปหาน้องไรอัลบ่อยๆนะครับพี่น้องครับเพราะตอนนี้มาอยู่กรุงเทพแล้วบ่าวโด่งกับเฝ้าเนาะ ว่าสักวันนะครับ ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องครับถ้าทุนทรัพย์พร้อมอะไรพร้อมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโด่งจะเดินทางนะครับไปให้กำลังใจน้องไรอัลแทบจะทุกเวทีเลยพี่น้องครับขอให้อะไรมันพร้อมก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะตอนนี้เพิ่งมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับนี่เป็นก้าวแรกของบ่าวโด่งนะครับพี่น้องครับที่หลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ต่อไปก็จะมีก้าวที่สองก้าวที่สามเหมือนกันไปดูน้องไรอัลแหละพี่น้องครับครั้งแรกไม่มีอยู่จริงนะครับไปครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมาและจะมีสี่ห้าหกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับอย่าถิ่มอย่าป้ากันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ